วันนี้นะฮะพี่แว่นอยู่ที่ ปูซาน ประเทศเกาหลีเหนือ ใต้ นี่ฮะมีคีรอสนั่งอยู่ข้างๆก็ เป็นปิ้งย่างครับ ซึ่งใช้ เตาเป็นหินอ่อนนะฮะ ซึ่งบ้านเราเอาไว้เอาไว้เหยียบย่ำเอาไว้เป็นนั่งเนี้ยนะเป็นเตาหินอ่อนจริงนะนี่มีรอยแตกด้วยอุ๊ย
เอาไว้เป็นนั่งนั่น
อุ้ยร้อนพี่
ไม่ร้อนอุ่นๆเริ่มอุ่นละ เขาวางทุกอย่างไว้บนนี้หมดแม้แต่กระทั่งแบบ
นั่งข้างในดีกว่าวะ
แม้แต่กระทั่ง ไอ้ถ้วยอะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาจะถ้วยมาวางไว้อันนี้เขาจะใส่พวกเครื่องเคียงนะอุ่นไว้
นี่อะไร
นี่เป็นถั่วงอก ถั่วงอกอันนี้ ใบต้นหอม ใช่ป่ะไอสารผัดไทยปะเนี่ย แล้วนี่ครับกิมจิ
เจอขุยข้างในเสื้อเข้าไปเมื่อเช้ายังช็อก
นะฮะ ครับทีมงานเขาก็เตรียม
ติดไอ้ เสื้อข้างในหมดเลย
คือร้านเนี้ยเดินมาปุ๊บเนี่ยเจอเซลล์หน้าร้าน hard sell มากครับ เอา เอาอะถ่ายอะไรเนี่ย
นะ
เอา โบชัวยัดใส่มือคนที่กำลังหิวอยู่หกคน ไอ้สัส
แล้วก็จื้อตื้ออยู่น่ะ
เออ
เกาหลีรัวเลย
แล้วก็พูดภาษาเกาหลีแบบ
ยับอ่ะ
เออเรา เราก็เข้าโดยที่เรายังไม่รู้ราคานะอันนี้ถ่ายแล้ววัยรุ่น นะ ก็ หวดเลยครับอ่า ใส่เห็ดนะ
ถ้าเราเขาแรปเกาหลีใส่เราเราก็ขวดไทยใส่เขาอะคุยกันรู้เรื่องเห็นเนี้ย
เห็ด เห็ดอะไรนะ
เห็ดปี เห็ดออรินจิ
ออริจิ อันนี้น่าจะเป็นเค้กข้าวครับ ส่วนนี้น่าจะมัน หอม ใส่หลายอย่างจริง นี่คือราคาอาหารของร้านใกล้ๆโรงแรมนะฮะร้านแรกเราสุ่มมาฮะ random นะเหมือน random card เลยแหละ ก็จะอยู่ที่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกรรมมะไม่รู้นะ กรรมคือการกระทำนะอาจารย์สอนพุทธศาสนาเคยบอกไว้ คือเหมือนเรากระทำเหมือนเราแดกไปเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นแหละ อ่านี่ก็ประมาณแบบเป็น
อะไรคือคำวะ
เป็นกรัมกิโลกรัม
อ๋อ
เออ ไอ้ก็พันก็พันนี่ก็ประมาณแบบสามร้อยชิ้นละสามร้อยน่าจะเป็นเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างงี้มั้ง ทำไมกูโตขนาดนี้กูอ่านภาษาเกาหลีไม่รู้เรื่องวะเนี่ย ที่เกาหลีนี่เรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเครื่องเคียงนะฮะนี่ฮะ
เครื่องเคียงมันเต็ม
ไอ หมูที่เราสั่งแม่งยังไม่มาไอสัตว์เครื่องเคียงเต็มโต๊ะเต็มกระทะแล้วเนี่ย
แม่งจืดหมด
นี่ฮะ มีไข่ด้วยนะฮะนี่
แล้วมันกินอย่างเงี้ยนะ
ที่จริงไข่ไม่ต้องเอาก็ได้นะพี่ก็มีสองใบ
ไม่ใช่มีคนละไข่
อ๋อ
นั่งทาน
นี่ฮะ มากันเต็มโต๊ะ นี่ฮะทุกอย่างเขาวางไว้อ่า วางไว้ที่ ถาดไอไอหินอ่อนนี่เลยฮะมันจะอุ่นอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นซุปกิมจินะดูแล้วอะ รอยพริกขี้หนู <laughs> ซุปขาวนี่น่าจะเป็น
ข้าวข้าวหมัก
มกจู่ปะ
เจ้าหมู
อ๋ออ๋อไม่ใช่ สงครามเครื่องเคียงยังไม่หมดครับมันมาเต็มหมดเลยครับ โอ้โห
อยากถ่ายผู้หญิง
ก็ ทีมงานเขาจะทำให้นะ
อยากถ่ายสาวๆพี่แว่นถ่ายไว้ก่อนเลยทีหนึ่งผู้หญิง
นี่ฮะ เอามันนะฮะเอามันถู นะฮะ นี่ ส่วนที่อยู่ในมือของสาวหน้าแชรมคนนี้นะฮะ ก็เป็นสามชั้นนะครับผม
ต้องพูดไทยด้วยนะ
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่
หมูได้พี่
คนนี่แหละไอ้ตัด อ่า นี่ก็ใส่ไปนะฮะ เขาไม่ถามแล้วด้วยว่าเราจะกินอะไรเราถือโบชัวมาหนึ่งใบนะฮะมันก็ออกมาเป็นหน้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะ กุ้งนะฮะอันนี้ก็จะเป็น อะไรวะมีแค่สองอันเองสองชิ้นแลดูหายากนะ
หมดแล้วชุดนี้
แสนห้า
อืมเสียงมันฉ่ามาก นะฮะเสียงมันฉ่ามาก อาจจะเห็นรูปจากเพจฟีฟ่านะแต่ถ้า เห็นเห็นเป็นรูปเคลื่อนไหวนี่ต้องรอพี่แว่นพาแดกนะฮะ อือหือ โอ้ยมันจะสุก อ่าเริ่มสุกเบคอน เบคอนกินได้แล้วนะ
เขาด่าแล้วใครใส่ไข่
โอ้
ใครใส่นี่ไง อันนี้คืออะไร
เขาเริ่มตัดให้แล้วฮะ